ถ้าลูกค้าบอกว่าเจ้าอื่นให้ราคาถูกกว่า คุณจะปิดการขายยังไงครับ หลายคนอาจจะเคยเจอลูกค้าบอกแบบนี้นะครับว่าก็เจ้าอื่นราคาถูกกว่าน้องอ่ะพี่สำรวจตลาดมาแล้ว เจ้าอื่นให้ราคาถูกกว่านี้ หลายคนไปต่อไม่ถูกเลยนะฮะ ก่อนที่ผมจะบอกคุณว่าจะปิดการขายยังไง ถ้าเกิดเจอคำปฏิเสธแบบนี้ผมขอถามคุณสักข้อนะครับว่า คุณคิดว่าลูกค้าพร้อมซื้อที่ราคาเท่าไหร่ครับ คำตอบคือราคาต่ำกว่าที่คุณบอกครับ เพราะว่าเรื่อง pricing objection คำปฏิเสธหรือข้อโต้แย้งเรื่องราคาเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติฮะที่ลูกค้าเขาจะซื้อต่ำกว่าราคาที่คุณบอกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะมันมีวิธีแก้แบบนี้ครับ ถ้าเกิดเจอข้อโต้แย้งแบบนี้ ให้คุณถามลูกค้าไปครับว่า ถ้าเกิดราคาผมกับราคาคู่แข่งเท่ากันเนี่ย คุณลูกค้าจะเลือกใครครับ ถ้าเกิดสมมุติเขาบอกว่าเลือกคุณโทนี่ เพราะอะไรเหรอครับทำไมคุณลูกค้าถึงเลือกสินค้าผมครับ อ๋อ เพราะว่า ผมอยู่ใกล้กว่า อ๋อ เพราะว่าผมบริการดีกว่า อ๋อ เพราะว่าผมดูมีชื่อเสียงมากกว่า อ๋อ เพราะว่าผมดูน่าเชื่อถือมากกว่า ถูกต้องแล้วครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมของผมถึงแพงกว่าเขาครับ แต่การที่คุณใช้เทคนิคนี้ต้องระวังนะครับว่าคุณอย่าให้ลูกค้าบอกราคาอีกฝ่ายหนึ่งเด็ดขาด ถ้าเกิดลูกค้าจะบอกเนี่ยคุณบอกแล้วไม่ครับ ผมว่ามันไม่แฟร์สำหรับผมกับเขาครับ ผมไม่ขอรับรู้เรื่องราคาของอีกฝ่ายครับ เพราะถ้าเกิดคุณไปรู้ของราคาอีกฝ่ายหนึ่งเมื่อไหร่เนี่ยคุณจะไปเข้าเกมลูกค้าเลย มันจะเป็นเกมสงครามราคาที่ลูกค้าจะต่อคุณให้ได้ราคาต่ำที่สุด อ้าวแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าถึงถามไปแล้วแล้วลูกค้าก็เลือกฝ่ายนู้นอยู่ดีล่ะนะฮะนั่นแสดงว่าการลดราคาเนี่ยมันไม่ได้แก้ปัญหาเลย นั่นแสดงว่าสินค้าหรือบริการคุณเนี่ยอาจจะมีบางอย่างเนี่ยที่ไม่ได้ตอบโจทย์ของลูกค้าอยู่นะครับ ถ้าเกิดคุณสนใจเนื้อหาสาระดีๆความรู้แบบนี้นะฮะยังมีเทคนิคอีกเยอะเลยในหนังสือเล่มนี้นะครับ ขายสินค้าราคาสูงให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำซึ่งคุณสามารถดูได้แล้วที่ร้าน C1 B2S แล้วก็ 9 In แล้วก็ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศและทางออนไลน์ครับ